สวัสดีครับ ผมรัฐ Thailand Pool Table นะครับ คลิปนี้จะมารีวิวตัวโต๊ะ Rasson รุ่น Victory สีขาวครับผม โต๊ะ Rasson Victory สีขาวนะครับ เป็นมาตรฐานเดียวกันกับสีอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีเทาแต่ต่างกันที่สีเท่านั้นครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เป็นที่นิยมจะมีสีดำและสีเทาที่เห็นบ่อยๆนะครับ ส่วนสำหรับสีขาวนะครับ ก็มีเช่นเดียวกัน ลูกค้าสามารถเลือกได้ เดี๋ยวผมจะรีวิวไล่ตั้งแต่บนลงล่างไปนะฮะ ตัว top ด้านบนเป็น phenolic นะครับ เป็นวัสดุพิเศษ ซึ่งมีความแข็งแรงคงทนมากครับ ถัดมาจะเป็นในเรื่องของหลุมนะฮะ ตัว corner ครับ เป็นงานอลูมิเนียมทั้ง 4 มุมนะครับ diamond นะฮะ จุด diamond ของเขานะครับ เป็นเปลือกหอยมุกนะครับ อันนี้คือโต๊ะ Rasson ด้านล่างครับที่บอกว่าสีขาวตรงนี้เลยครับ เป็นงานไม้ทั้งชิ้นนะครับทำสีขาวขึ้นมา ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ครับ โต๊ะรุ่นใหม่จะเป็นสติกเกอร์แล้วนะครับของ Rasson ถ้าเป็นรุ่นแรกๆจะเป็นลักษณะของการใช้งานพิมพ์ทำสีเข้าไป โครงสร้างด้านล่างของ Victory นะครับ จุดสำคัญของเขาก็คือขา V ครับ แน่นอนครับเป็นขา V และทำสีขาวทั้งตัวครับ โต๊ะ Rasson เขาเคลมว่าเป็นโต๊ะที่เก็บลูกหรือว่าใส่ลูกได้เยอะที่สุดนะครับสำหรับหลุมนะฮะเดี๋ยวผมจะดูทำให้ดูว่ามันใส่ได้ทั้งหมดกี่ลูกครับ 2 4 6 8 10 12 12 ลูกครับ จริงๆแล้วเขาใส่ได้ประมาณสัก 14 แต่ผมคิดว่า 12 ลูกเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วครับ หินชนวนของโต๊ะ Rasson นะครับ หนา 1.5 นิ้วครับผม อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของโต๊ะ Rasson นะครับก็คือในเรื่องของ beam ครับผมหรือว่าตัวคาน support ของเขาจะใช้เป็นอลูมิเนียม 100% ครับทั้งหมดเลยครับของตัวโครงสร้างโต๊ะครับผมระดับน้ำครับจะเป็นตัวอลูมิเนียมนะครับสามารถปรับขึ้นลงโดยใช้สกรูหรือว่าน็อตหกเหลี่ยมปรับนะครับอันนี้คือมีความละเอียดมากๆเลยครับ ต่างจากรุ่นอื่นๆเพราะสามารถปรับ adjust เป็นเสี้ยวมิลลิเมตรได้ไม่ใช่ใช้ CD หรือว่าลิ่มไม้ตอกแล้วครับ อีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับก็คือตัวปรับระดับน้ำที่ฐานของตัวโต๊ะฮะอันนี้เป็นน็อตขนาดใหญ่และสามารถปรับขึ้นลงได้ในพื้นที่ที่มีความไม่สม่ำเสมอครับค่อนข้างที่จะเป็นอิสระ โต๊ะ Rasson จะมาพร้อมกับผ้าสักหลาดซิโมนิสนะครับซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีได้ ว่าเป็นสีฟ้าสีทัวร์นาเมนต์สี powder blue สี slate gray อะไรต่างๆเลือกได้ทั้งนั้นเลยครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมแนะนำตัว Rasson นะครับขนาด 9 ฟุตสีขาวในเรื่องของจุดเด่นของโต๊ะ Rasson เนี่ยสามารถดูได้ในคลิปด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับตรงนั้นจะเป็นจุดเด่นจริงๆของโต๊ะ Rasson เลยจริงๆแล้วเขาสามารถสั่งทำสีพิเศษได้อีกเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีเทาหรือว่าสีขาวถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่บริษัท Thailand Pool Table ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ